สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งครับสำหรับเกม Arise Crossover นะครับและวันนี้นะครับเกมได้ทำการอัปเดตแล้วครับ Battle Pass ใหม่มาแล้วนะครับก็คลิปนี้มีอัปเดตมาก็ หลายอย่างอยู่พอสมควรนะครับมีอีเวนต์มีฉายาใหม่นะครับมีระบบใหม่ให้เราได้เล่นกันนะครับงั้นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe คลิปนี้ให้ผมหน่อยละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขอฝากอะไรนิดนึงนะครับนี่เลยนะครับ bew pakorn นะครับมีครบจบในที่เดียวเลยนะครับผมทุกอย่างเลยนะใน Roblox ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาตี 5นะครับแต่ก็อีกนิดนึงนะรบกวนหน่อยนะครับกดไลค์ผมหน่อยนะครับคิดว่าเป็นการช่วยเหลือคนอดนอนนะครับ <laughs> เพื่อมาทำคลิปให้ทุกคนได้รับชม นะครับเดี๋ยวเริ่มจากอัปเดตแรกเลยไหมไม่ให้มันการเสียเวลา นะครับภาพขึ้นมาเลย นะครับผม New Battle Pass นะครับมี Battle Pass ใหม่นะครับมีเงาใหม่นะ UGM Pass นะครับหรือ UGM บวกนะครับ3ตัวสัตว์ขี่ใหม่3ตัวนะครับแล้วก็ฉายาใหม่ นะครับผม แล้วก็ 3,000 ticket นะครับใน Battle Pass เดี๋ยวเอาภาพลงก่อนนะครับต้องบอกก่อนว่ารอบนี้เนี่ยตัวใน Battle Pass เนี่ยไม่สิคือตัวไม่มีแล้วพวกตัวพวกสัตว์ขี่ใน Battle Pass เนี่ยไม่มีแล้วเอาออกนะครับเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เรียกว่าโทเค็นแทน นะครับโทเค็นก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้เห็นไหม Shadow Token นะครับ Shadow Token แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นโทเค็นเหมือนกันครับเป็น Free Titan Token นะครับกับ Shadow Token นะครับแล้วก็เลเวล1จะเป็น Premium Token นะครับเป็นของสัตว์ขี่ นะประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูตอนที่ผมสรุปอัปเดตเสร็จแล้วกันนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะตอนแรกนะครับว่าจะพูดตอนจบคลิปนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพูดเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวภาพขึ้นมาเลยนะเฮ้ยอะไรเนี่ยไม่ได้จะเข้าซื้อดาบภาพขึ้นมาเลย Battle Pass Token นะครับก็อันเมื่อกี้แหละที่ผมให้ดูนะครับไอ้พวกโทเค็นตรงนี้นะครับผมมันสามารถเอาไป craft ของที่ Guild Hall ได้ นะครับสามารถ craft Battle Pass เก่าตัวเก่าๆได้พวก Summer Monarch Summer เบลุอะไรพวกนี้ครับสามารถ craft เก่าๆได้แล้วก็เอามา craft สัตว์ขี่ได้นะครับเดี๋ยวเอาภาพลงนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าอยู่ที่ไหนนะครับอันดับแรกนะครับก็ให้เราไปที่ Guild Hall ก่อนนะครับนี่เลยกดตัว R ค้างแบบนี้นะครับแล้วก็เดินมาเลยครับทางซ้ายครับจะมีคำว่า craft นะครับที่เดียวกับการ craft กุญแจเลยนะครับเดินเข้ามาแล้วก็นี่ครับจะมี Old Battle นะครับกับ Battle Pass นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นของแรกนะครับ Old Battle ก็จะเป็นพวกของเก่าๆนะครับก็จะเป็นเนี่ยครับ Summer Monarch ที่ผมได้บอกไปนะครับแล้วก็นี้จะเป็นเบลู Monarch เอ้ยเบลู Monarch อะไรไม่ใช่เบลู Summer นะครับผม เอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เบลูเบลูอยู่นี่อันนี้มันอีกริสอ่ะมันดึกแล้วมันเบอร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นสัตว์ขี่เก่าๆนะครับใครไม่มีก็สามารถมาแลกได้ นะครับถ้าใครมีแล้วก็แลก Battle Pass อันใหม่ได้เลยนะครับนี่สัตว์ขี่อันใหม่จะเป็นตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรอ่ะมังกรบินเนี่ยอันนี้เป็นแมมมอสนะครับ นี่ตัวอะไรอ่ะ น่าจะเป็นสกาเนอร์ป่ะเป็นแมงป่องประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่ครับ3ตัวนะครับ UGM Pass นะครับเอาโทเค็นมาแลกได้แบบนี้เลย นะครับนี่เลย แล้วก็อันนี้เป็นRK อันนี้จะเป็นฉายาใหม่เนาะใช้ title token แลกอันนี้ได้ แล้วก็เหมือนจะแลกอันนี้ได้ด้วยปะเนี่ยแลกอันนี้ได้ด้วย อันนี้เนี่ยเหมือนจะเป็น Summer Hair อันใหม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนจะเป็นอันใหม่เหมือนกัน <laughs> แลกอันไหนดีอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะโอเคครับผมหาข้อมูลแล้วนะครับ เป็นฉายาใหม่เนาะเอออันนี้เป็นฉายาใหม่นะครับ ก็จะได้ Shadow Level บวก7นะครับ แล้วก็ Rank Up บวก10เดี๋ยวผมว่าผมน่าจะต้อง craft อันนี้ก่อนนะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ที่หลัง ต่อไปนะผมก็เป็นฉายาใหม่นะครับ Subtitle ฉายาใหม่ Summer Hair นะครับ ก็มันจะมีอีก buff หนึ่งนะครับ จะให้ทุกคนนะครับที่เคยมี Summer Monarch แล้วอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันให้ buff อะไรมา เพราะว่าผมไม่มี Summer Monarch นะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมเหลือภารกิจหนึ่งนะครับ เล่นไม่ทันจริงๆนะตอนนี้ผมจะขอข้ามไปก่อนนะครับ แต่ว่าใครรู้นะครับว่าได้อะไรแทนมานะครับ ก็สามารถเป็นได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็มีฉายาใหม่มาเพิ่มเติมด้วยนะครับ ผมเป็น ฉายาเลเวล500นะครับ แล้วก็หอคอยนะครับ4ฉายาก็จะเป็นด่าน 125 150 175 และด่าน 200ครับ ตอนนี้ทุกคนไปถึงด่านไหนแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ กาชาของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยสามารถการันตีได้แล้ว นะครับผมเอาภาพลงเลย เดี๋ยวผมพาไปดูครับ มีคนบางคนมาถามผมว่าพี่ครับ secret ผมจะได้กี่โมง ไม่รู้ครับผมก็เหมือนกันได้กี่โมงไม่รู้เนี่ยข้างล่างนะครับจะมีการันตีแล้วนะครับผมก็คือสุ่ม 750 รอบนะครับ การันตีแบบ mythical 1,850 รอบ การันตีแบบ secret นะครับ หรือว่า ฉายาลับนะครับแต่ได้กี่โมงครับ ใช้เยอะมากเลยนะตรงนี้ต่อไปนะเป็นระบบทีมนะครับ เราสามารถกดปุ่มเดียวนะครับ เปลี่ยนทั้งตัวทั้งฉายา ทั้ง relic ทั้งดาบได้เลยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเอาภาพลงก่อน นะครับ มาที่นี่แหละครับที่ทีมตรงนี้เห็นไหมครับ รูปดาบแล้วก็รูป potion นะครับ กดเลย ผมได้ทำไปแล้วครับ2ทีมก็จะเป็นทีมสำหรับการฟาร์มนะครับ แล้วก็ ทีม damage ล้วนนะครับ เพียงคุณเนี่ยตั้งนะครับ แล้วก็กดอัปเดตนะครับ ก็จะขึ้นมาเลยผมจะให้ดู create นะครับ ขึ้นมาเป็น new team 3 นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ใส่ของที่ตัวเองต้องการ นะครับรอบนี้ผมอาจจะเอาเป็นอันนี้นะเป็นโอกาสการ drop นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนฉายาเป็นโอกาสการ drop อันนี้นะครับกด equip ไปเลยแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นของ drop หมดเลยนะเห็นไหม ของ drop หมดเลยมีเลเวลอันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ดาบผมใช้เป็นอันนี้นะครับฉายาก็ Key Master กดมาที่ทีมครับ แล้วก็กดเลือก new team 3 แล้วกดอัปเดตครับปึ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าอยู่ในนี้ครับเห็นไหม เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็น damage ก็จะเป็น relic damage อันนี้เป็นฟาร์ม ตัวละครนะครับก็จะใส่ arise กับพวกบวกการกดอะไรติดนะครับ แล้วก็ pity rank up นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดใช้อันนี้แล้วกันปึ๊บเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ ระบบทีมไม่ต้องมานั่งใส่ทีละอันทีละอันทีละอันแล้วนะ อ่ะต่อไปนะครับนี่เลยนะครับ Storm Breaker Event นะครับผมเป็นอีเวนท์ที่เราได้เล่นกันนะครับทุกๆ30นาทีนะครับก็จะเกิด1ครั้งนะครับเกิดปุ๊บก็จะอยู่ที่15นาทีนะครับมันจะสุ่มมา1ก่อนนะครับให้ติด Empower นะครับเป็นแบบสายฟ้านะครับผมพอเราตีตัวในเกาะนั้นเนี่ยก็จะได้พวก EXP พวก Dust นะพวกคอแล้วก็กุญแจนะครับแล้วก็อะไรเนี่ย Enemy drop บวก2 rank higher loot เหมือนจะเป็นบวก2 rank higher loot น่าจะเป็นของดีอยู่แหละนะไม่รู้ว่าคืออะไรแต่น่าจะดีอยู่แหละนะมันบวกตั้ง2เนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับอีเวนต์นะ quest ใหม่นะครับอาจจะเป็นหอคอยชั้นที่110 120 135นะครับผมแล้วก็ทะเลทรายนะครับจะเป็น wave 110 120 แล้วก็135ครับตรงนี้นะครับเหมือนว่าผมจะสามารถรับได้เนาะถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวภาพลงก่อนเนี่ย quest นะครับผมรับได้หลายอย่างอยู่นะเดี๋ยวใช้นี่ก่อนนะครับฉายาเพิ่มเวลฉายาเพิ่มเวลจะเป็นอันนี้นะครับ Beast Slayer กดใช้แล้วก็ใส่ relic ใช้ relic ปึ๊บเดี๋ยวนะ relic เดี๋ยวนะต้องถอดก่อนจำไม่ได้ว่าอันไหนมันบวกอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมขอใส่แป๊บหนึ่งนะอ่ะนี่ครับใส่2อันนะครับบวก EXP buff แล้วก็กินน้ำยาด้วยน้ำยา EXP นี่อ่ะกินเลยแล้วก็ตอนนี้นะครับแล้วผมอยู่ที่452นะครับเดี๋ยวผมจะลองรับ quest ดูจะได้เท่าไหร่ได้อะไร30,000นี่แหละ50,000กดปุ๊บได้เท่าไหร่อ่ะ200,000เลยโอ้โหเท่าไหร่อ่ะ280,000น่าเยอะมากอ่ะ280,000เวลขึ้นมาเท่าไหร่อ่ะ460ก็ดูไม่ได้เยอะมากเอ้ยหรือเยอะก็ถือว่าขึ้นนะครับถือว่าขึ้นและอย่างสุดท้ายในคลิปนี้นะครับโค้ดใหม่ครับมาแล้วครับลืมแจกครับตอนแรกว่าจะแจกตอนต้นคลิปแหละแต่ว่าลืมครับมาที่ shop นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดครับปึ๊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 บพิมพ์ตามผมเลยนะครับ MAGE 2แบบนี้นะครับก็จะได้เป็น ticket นะครับแล้วก็ผงไปอัพของนะครับกด send เลยปึ๊บเนี่ยครับโอ้โหได้มาพึบเลยได้คูณ2เลยเนี่ยตรงนี้นะครับต่อไปนะครับ MAGE BP Mage Battle Pass นะครับแบบนี้กด send เลยปึ๊บก็จะได้ของมาแบบนี้นะครับผมเอาไปสุ่มกันได้นัวๆเลยนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเป็นของ CC นะครับ CC Battle 5นะครับอันนี้ผมใส่ไปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะแลกให้ดู1ตัวแล้วกันนะครับใน Battle Pass ตอนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขออัพ Battle Pass ก่อนก็ผมใส่โค้ด Battle Pass ไปแล้วเนาะก็คิดว่าน่าจะได้มาจำนวนหนึ่งเดี๋ยวหาก่อนนี่ครับ Premium Battle Pass กดใช้เลยแล้วก็นี่ครับบวกใช้เลยใช้หมดเลยปึ๊บปึ๊บแล้วก็บวก1ใช้เลยคลิปนี้น่าจะไม่ตันนะอัพไม่น่าตันนะครับได้มาแค่นี้เองอะ Battle Pass นี่ครับกด claim all ปุ๊บได้มาแล้วกุญแจผมตันนะ กุญแจผมตันตอนนี้คือไม่สามารถทำอะไรกับกุญแจได้นะไปครับทุกคน เดี๋ยวเราไป guild hall กันดีกว่า โอ้เมื่อกี้ผมกด R เฉยติด Blox Fruits ไปหน่อยนี่ครับมา เข้ามาในนี้นะครับ แล้วก็มาที่ craft ตอนนี้ผมมีเหรียญอะไรบ้างอะ่ะ มีนี่ครับผมสามารถแลกได้1ตัวนะเป็น Shadow Token แบบพรีเมียมนะ แล้วนี้ อันนี้ยังไม่ได้นะอันนี้เหมือนต้อง Battle Pass ตันก่อนนะถึงจะได้ไอ้ Free Title Token เนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอแลกสักตัวหนึ่งนะได้ตัวเดียวเองเหรอ ตัวไหนโหดสุดครับ อันนี้ตีเท่าไหร่65 66ตัวนี้แล้วกัน ฟรีเลนนะเป็นรูปปั้นฟรีเลนนะ craft เลยปุ๊บ นี่ผม craft แล้วเนาะ โอเคครับนี่คือผม craft แล้วเดี๋ยวลองใส่ดู ปุ๊บ UGM Pass โอ้โห ว่ามันต้องตีแรงมากๆอ่ะ เดี๋ยวผมลองไปให้มันตีดิ เพิ่มเวลเพิ่มเวล ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นยัง6ยังไม่ขึ้นเลย ขึ้นยัง13 DC 13 DC นี่คือตันยังครับเหมือนจะตันแล้วนะ13 DC โอ้โหแรงกว่า UGM ที่ยังไม่ได้บวกนะครับแต่ว่านี้ไม่มี buff ไง แรงกว่าอีกอ่ะ อันนี้คือตันด้วยนะครับนี่ตรงนี้คือตันด้วยนะตรง tier นะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ตันนะถ้าตันเนี่ยคงแบบโห ตีแรงมากอ่ะถ้าตันอ่ะ เดี๋ยวผมขอใส่เป็น ทีม damage ก่อนนะครับกดทีมแล้วก็มาที่ damage นะครับ equip เลยอ่ะดูใหม่สิ ตีเท่าไหร่อ่ะ7 DD โอ้โห แรงจัด แรงมากครับแรงมากเดี๋ยวเราเอาตัวของเขาเนี่ยไปอัพหน่อย อ่ะมาที่ Shadow Upgrade ครับเดี๋ยวอัพสักหน่อย Infuser นี่ Infusion นะครับต้องถอดก่อนถอด15แรคอน่าจะมีไปปึ๊บ ปึ๊บ ได้ไหมอันเนี้ยปึ๊บ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้นะแต่ผมอยากได้อันนี้มากกว่าต่อเลย ไป มาคือวะ มาคือวะ ไม่เอาเจ้าอันนี้อันเดียวเท่านั้นเอามาแล้ว สักทีดิ สักที โอเค โอ้โหหนึ่งเองเหรอ เอาอีกหน่อยได้ไหมอีกหน่อยได้ไหม อีกหน่อยได้ไหม อีกหน่อยได้ไหมอีกหน่อยไป หลายหน่อยแล้ว พอแล้วพอแล้ว damage 10เวลครับ damage อยู่ที่16 DD โอ้โห โหดมากนะครับใครสามารถปั้นตัวนี้ไปถึง damage เท่าไหร่ก็อย่าลืมเป็นผมที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะนี่ผมได้16 DD นะโคตรแรงนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยละกันนะครับก็สวัสดีครับผมเย้